สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องนู๋เอ๋ Channel พี่น้องจ้า เอพามากินเมนูแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า กับข้าวบ้านๆของเฮาเนาะ แกงขี้เหล็กร้อนๆกับข้าวเหนียวร้อนๆเด้อจ้าพี่น้อง เอาส่วนนี้ แจ่วบองมาจ้ำ โอ้ ไปที่เนี่ยพี่น้องเบิ่ง นี่ก็ฮ้อน นี่ก็ฮ้อนพี่น้องเบิ่งเด้อ ฟูไป ไปแม่ โอ้ย อยากกินแบบว่าฮ้อนๆนำกันพี่น้องเบิ่ง โอ้ย นี่น่ะ อาย พี่น้อง อื้อหือ หวานแซ่บ อื้อหือ อื้อหือ หน่อไม้ฝรั่ง มานะ มานะ พี่น้อง มันนั่นสิออกไปด้านหลังน่ะแหม
บอกจะไปใกล้ก็กินเขาหนู
ไม่รู้เรื่องเลยลูก สิปีนไปด้านหลังเฉย ต้มแบบขมๆเลยพี่น้อง น้ำเดียว ขมมากเลยเด้ ว่าแซ่บ เนาะ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนมาก โอ้ แต่ก็แซ่บแหม กินฮ้อนๆ เสร็จเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วบองก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อื้อหือ
อีหลอ ไก่น้อยแถวเนี่ย
แฮงไรแฮงมันแล้ว โอ้ ฮ้อนๆ เลย อื้อหือ น้องเบิ่ง มาลูกมา โดนฟาดเราเห็นบ่ ฮะ แม่อ้อยไหม เขาตีน่ะ
บ่ กูรู้เรื่องแท้
อร่อยครับ โดนฟาดก็แล่นมาหาเขาจังซี่ล่ะ เขาสวย จะดื้อ แซ่บ เผ็ด แซ่บ ไปเลยกัน ว้าย แซ่บแฮงพี่น้อง บ่ไหว เบิ่งข้าวเต็มกระติก <laughs> อิ่มแล้วจ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ